ผลการดำเนินงานของสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชร ระหว่างเดือนมิถุนายน 2566 ถึงเดือนมิถุนายน 2567 เดือนมิถุนายน 2566 ดร.วิชาจันเชื้อ รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยคณะกรรมการ ลงพื้นที่สอดส่องโครงการก่อสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่อำเภอพรานกระต่าย และอำเภอลานกระบือ ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ จังหวัดกำแพงเพชร ณ ห้องประชุมซุ้มกอ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานที่ประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชรนอกรอบ เพื่อสรุปผลการสอดส่องรอบแรกและวางแผนการสอดส่องโครงการอีก 30 โครงการให้แล้วเสร็จในเดือนสิงหาคม 2566 ดร.วิชาจันเชื้อ นายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชร และนายภัทรพลจันเชื้อกรรมการสมาคม เข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญของสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือประจำปี 2566 ณ โรงแรมศรีหราชจังหวัดอุตรดิตถ์ ดร.วิชาจันเชื้อกรรมการกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรร่วมเปิดงานชากังลาวเกม โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน ณ โรงแรมชากังราวริเวอร์วิว ร่วมงานเช้านี้ที่กำแพงเพชร ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมพิธีสมโภชพระศรีรัตนมหาธาตุครบรอบ 666 ปี ณ วัดพระบรมธาตุจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมการสัมมนาสรุปผลการรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชน โครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจร บนทางหลวงหมายเลข 112 ทางเลี่ยงเมืองกำแพงเพชร ครั้งที่ 3 ณ หอประชุมรัตนอาภามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ร่วมตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในงานฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดนาควชิรโสภณ หรือวัดช้างจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมแถลงข่าวงานมหกรรม เสน่ห์วิถีถิ่นดินแดนสองมรดกโลก ณ วัดพระบรมธาตุจังหวัดกำแพงเพชร ดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมประชุมคณะทำงาน ด้านการตลาดระดับจังหวัดกำแพงเพชร เซลแมนจังหวัดครั้งที่ 5 ณ ห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชร นายภัทรพลจันเชื้อ อุปนายกสมาคม ร่วมประชุมการคัดเลือกสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถี ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมทุ่งเศรษฐีศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ประชุมใหญ่สามัญสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชรประจำปี 2566 ณ ห้องนิมมารดี โรงแรมพีพาราไดซ์ จังหวัดกำแพงเพชร โรงแรมพีพาราไดซ์รับโล่เชิดชูเกียรติจากกรมอนามัย ให้เป็นโรงแรมดีเด่นระดับเขต 3 ประเภทโรงแรมที่เป็นมิตรกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมระดับคุณภาพ ประจำปี 2566 มอบโดยอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เดือนกรกฎาคม 2566 ดร.วิชาจันเชื้อ รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมประชุมคณะธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 3 ของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 19 โดยมีนายวิทูลเอี่ยมโอภาสเป็นประธาน ณ ห้องประชุมทุ่งเศรษฐี ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร และได้นำคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชร ลงพื้นที่สอดส่องโครงการก่อสร้างที่อำเภอลานกระบือ อำเภอคลองขลุง เพื่อสอดส่องโครงการก่อสร้างต่างๆตามแผนงานที่กำหนดไว้ ดร.วิชาจันเชื้อ คณะกรรมการบริหารตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมรับฟังนโยบายและแนวทางปฏิบัติการป้องกันกลโกงของมิจฉาชีพทุกรูปแบบ จากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร และสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินการขับเคลื่อนการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร ณ พิพิธภัณฑสถานจังหวัดกำแพงเพชรเฉลิมพระเกียรติบ้านเรือนไทย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร นายภัทราพลจันเชื้อ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 พร้อมด้วยดร.วิชาจันเชื้อ ผู้แทนประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร และนายกิติสุวัฒนามังกร แทนเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 5 ณ ห้องประชุมซุ้มกอศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร นายกิติสุวัฒนา มังกร ผู้แทนประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ครั้งที่ 2 ณ โรงแรมมีพรสวรรค์ แกรนด์โฮเทลแอนด์รีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร นายภัทรพลจันเชื้อ ผู้แทนประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยวประจำเขตพัฒนาท่องเที่ยวมรดกโลกด้านวัฒนธรรมครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมทุ่งเศรษฐีศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร และได้เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ดร.ปราณีจันเชื้อ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร และดร.วิชาจันเชื้อ นายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย สะสมแคลอรี่ ผ่านแอปพลิเคชัน CCC Calorie Credit Challenge จังหวัดกำแพงเพชร ณ สนามกีฬาชะกังราว จังหวัดกำแพงเพชร คณะกรรมการสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชร ศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยว ณ สวนนงนุชพัทยา ดร.ปราณีจันเชื้อ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร รับเกียรติบัตรเชิดชูบุคคลดีเด่นประจำปี 2566 มอบโดยสมาคมนักสื่อสารมวลชนไทย เดือนสิงหาคม 2566 ประชุมคณะกรรมการสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชร กรรมการชุดใหม่นำโดยดร.ปราณีจันเชื้อ นายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชรคนใหม่ ณ ห้องสวรรค์โรงแรมพีพาราไดซ์ ดร.ปราณีจันเชื้อ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับเกียรติจากโรงเรียนทรัพย์สถิตวิทยาคารให้เป็นประธานในพิธีวันแม่แห่งชาติ และมอบรางวัลวุฒิบัตรให้แก่นักเรียน ที่ได้รับรางวัลในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติณโรงเรียนทรัพย์สถิตวิทยาคาร ดร.ปราณีจันเชื้อ และดร.วิชาจันเชื้อ เข้าร่วมอบรมผู้ประกอบการ SME Restart ของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เรื่อง Health and Wellness Tourism การท่องเที่ยวสีเขียวและ TikTok Marketing ณ โรงแรมท็อปแลนด์ จังหวัดพิษณุโลก และร่วมการเปิดอบรมศักยภาพผู้ประกอบการและส่งเสริมการตลาดด้วยระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ณ โรงแรมพีพาราไดซ์ ดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชร เป็นวิทยากรบรรยายเสวนาโครงการมหกรรม Skill Expo พลิกโฉมการพัฒนาคนสู่โลกยุคใหม่ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรม กรมฝีมือแรงงาน และกำหนดทิศทางการพัฒนาคนเพื่ออนาคต ณ ห้องประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษาสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร และนายภัทรพลจันเชื้อ ที่ปรึกษาประธานสภา ในตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 พร้อมด้วยนายกิติสุวัฒนามังกร กรรมการสภา เข้าร่วมประชุมคณะทำงานส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนไตรตรึง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เดือนกันยายน 2566 ดร.ปราณีจันเชื้อ นายกสมาคม ร่วมอบรมหลักสูตรโภชนาศาสตร์ในภูมิปัญญาไทย ณ โรงแรม ดิเอ็มเพรส เชียงใหม่ ดร.วิชาจันเชื้อ ที่ปรึกษาสมาคม ร่วมงานแถลงข่าวสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับสินค้า และจับคู่เจรจาจับคู่ธุรกิจการค้า จัดโดยพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชร ณ ร้านอาหารบรรยากาศจังหวัดกำแพงเพชร และทำหน้าที่วิทยากร ร่วมเสวนาในการประชุมชี้แจงการวางและจัดทำผังนโยบายระดับจังหวัดกำแพงเพชร ณ ห้องประชุมเยาวมาน โรงแรมชากังราวริเวอร์วิว จังหวัดกำแพงเพชร ดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษาสมาคม และนายกิติสุวัฒนามังกร กรรมการกลางสมาคม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกรอ.จังหวัดกำแพงเพชร รับทราบความคืบหน้าในการเปิดศาลหลักเมืองให้เข้ากราบอย่างใกล้ชิด การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตำบลไตรตึง การปลูกต้นไม้ประจำจังหวัด ณ ห้องประชุมซุ้มกอศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร เดือนตุลาคม 2566 ดร.ปราณีจันเชื้อ นายกสมาคม นำคณะสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมประชุมสัญจรภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพ เดือนพฤศจิกายน 2566 นายภัทราพลจันเชื้อ อุปนายกสมาคม และนางจิตราพรแซ่ตั้ง ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์สมาคม ร่วมประชุมระดมความคิดเห็น เรื่องการจัดทำผังเมืองรวมจังหวัดกำแพงเพชร ณ โรงแรมพีพาราไดซ์ ดร.วิชาจันเชื้อ ที่ปรึกษาสมาคม ในตำแหน่งรองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประชุมการผลักดันการดำเนินการต่อต้านการทุจริตระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมซุ้มกอศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร เดือนธันวาคม 2566 นายปรีชาบุญแหมะ อุปนายกสมาคม ร่วมประชุมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวศักยภาพสูงที่หลากหลายและโดดเด่น ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร นายภัทรพลจันเชื้อ ที่ปรึกษาประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนและการพัฒนาเกาะกลางแม่น้ำปิงจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อร่วมกันพัฒนาและขับเคลื่อนให้เกาะกลางแม่น้ำปิง เป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานที่เรียนรู้พักผ่อนและออกกำลังกาย ณ ห้องประชุมซุ้มกอศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร นายภัทรพลจันเชื้อ อุปนายกสมาคม เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 1 ร่วมพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษาสมาคม ร่วมประชุมคณะกรรมการประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 4 ณ ห้องประชุมทุ่งเศรษฐี ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร เดือนมกราคม 2567 สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรและสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชร นำโดยดร.ปราณีจันเชื้อ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรและนายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายภัทรพลจันเชื้อ อุปนายกสมาคม นำทุนการศึกษามอบให้ในงานกิจกรรมวันเด็ก วันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร และดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษานายกสมาคม ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร ดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษานายกสมาคม ร่วมประชุมคณะกรรมการกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุมทุ่งเศรษฐีศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมประชุมการนำเสนอผลสรุปของโครงการการศึกษา ออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนเมืองกำแพงเพชร ณ ห้องประชุมซุ้มกอศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ดร.วิชาจันเชื้อ รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมทุ่งเศรษฐีศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ประชุมคณะกรรมการสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมสวรรค์โรงแรมพีพาราไดซ์ ดร.ปราณีจันเชื้อนายกสมาคม และดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษานายกสมาคม ได้รับมอบประกาศนียบัตรให้โรงแรมพีพาราไดซ์และพีพาราไดซ์คาเฟ่เป็นศูนย์เวลเนสประเภทที่พักนักท่องเที่ยวและประเภทภัตตาคาร มอบโดยกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ดร.ปราณีจันเชื้อนายกสมาคม และดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษานายกสมาคม ร่วมเป็นวิทยากรด้านการท่องเที่ยวปลอดภัย สู่เมืองสุขภาพดีจังหวัดนครสวรรค์ และได้รับโล่รางวัล Green Health Hotel Quality Awards 2023 จากแพทย์หญิงอัชรา นิธิอภิญญาสกุล อธิบดีกรมอนามัย ดร.ปราณีจันเชื้อ นายกสมาคม นำคณะกรรมการและสมาชิก เข้าร่วมประชุมสัญจรของสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดน่าน เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจการท่องเที่ยวของภาคเหนือ สมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชร นำโดยดร.วิชาจันเชื้อ ที่ปรึกษาสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมคณะกรรมการและสมาชิก ร่วมงานเลี้ยงฉลองรางวัลดีเด่น และมอบประกาศเกียรติคุณแก่ ดร.อุดมวราหะ นายกสมาคมนักสื่อสารมวลชนไทย ผู้ประพันธ์ เรียบเรียงบทเพลง แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรผ่านบทเพลง และมอบเกียรติบัตรแก่สมาคมนักสื่อสารมวลชนไทย ที่ส่งเสริมสนับสนุน และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรอย่างแพร่หลาย เพื่อเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยว มากำแพงเพชรอย่างต่อเนื่อง ณ ห้องอาหารแม่ปิงรอยัล โรงแรมชากังราวริเวอร์วิว จังหวัดกำแพงเพชร เดือนมีนาคม 2567 ดร.ปราณีจันเชื้อนายกสมาคม และดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษานายกสมาคม ร่วมชมการแสดงแสงสีเสียง อัศจรรย์นพะเล่นเพลง เรืองศรัทธานครชุม เกริกก้องฟ้าใต้ร่มพระมหาบารมี ในงานประเพณีนพะเล่นเพลงจังหวัดกำแพงเพชร ณ วัดพระแก้วอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษานายกสมาคม ร่วมงานวันนักข่าวสมาคมนักหนังสือพิมพ์ และสื่อสารมวลชนกำแพงเพชร ณ โรงแรมชากังราวริเวอร์วิว จังหวัดกำแพงเพชร และร่วมกิจกรรมถึงแล้วครับ กำแพงเพชร ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 22-24 มีนาคม 2567 ณ ลานที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร จัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุโขทัย ดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษาประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมประชุมการตรวจราชการแบบบูรณาการปีงบประมาณ 2567 รอบที่ 1 ของผู้ตรวจการสำนักนายกรัฐมนตรี เขต 18 โดยมีนางมารินีภาวิไลเป็นประธาน ณ ห้องประชุมซุ้มกอศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ดร.วิชาจันเชื้อ รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชร นำคณะและที่ปรึกษาลงพื้นที่สอดส่องโครงการในพื้นที่อำเภอพานกระต่าย อำเภอปางศิลาทอง และอำเภอลานกระบือ ดร.วิชาจันเชื้อ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนทรัพย์สถิตวิทยาคาร จังหวัดกำแพงเพชร มอบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี 2566 ณ โรงเรียนทรัพย์สถิตวิทยาคาร เดือนเมษายน 2567 ดร.วิชาจันเชื้อ รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชร นำคณะและที่ปรึกษาลงพื้นที่สอดส่องโครงการ อำเภอเมือง อำเภอคลองขลุง อำเภอบึงสามัคคี และอำเภอขานุวรรักษบุรี เดือนพฤษภาคม 2567 ดร.วิชาจันเชื้อ รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานประชุมนอกรอบ เพื่อสรุปเสนอประธานผู้ตรวจสำนักนายกเขต 18 ณ ห้องประชุมทุ่งเศรษฐี ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร และได้นำคณะและที่ปรึกษาลงพื้นที่สอดส่องโครงการ เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามกฎหมาย จำนวน 5 โครงการ ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอพรานกระต่าย ดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษานายกสมาคม ร่วมประชุมหารือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจและนำเสนอแนวทางการแก้ไขให้กับนายวุฒิพงษ์จิตตั้งสกุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง ประชุมคณะกรรมการสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุมสวรรค์โรงแรมพีพาราไดซ์ สมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือ ประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 ณ โรงแรมพีพาราไดซ์ นำคณะนายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือ 17 จังหวัด เที่ยวรอบเมืองกำแพงเพชร เดือนมิถุนายน 2567 นายภัทรพลจันเชื้อที่ปรึกษาประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 4 ณ ห้องประชุมสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และเข้าร่วมประชุมคณะทำงานการจัดทำยุทธศาสตร์ด้านการกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมซุ้มกอศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษานายกสมาคม เข้าร่วมประชุมย่อย โฟกัสกรุ๊ป การศึกษาการจัดทำโมเดลการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ เชื่อมโยงกับพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภายใต้กรอบ GMS เพื่อสนับสนุนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ณ ห้องประชุมไพลินโรงแรมนวรัตน์เฮอริเทจจังหวัดกำแพงเพชร ดร.วิชาจันเชื้อที่ปรึกษาประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร ประชุมขยายผลองค์ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ประจำถิ่นจังหวัดกำแพงเพชร ณ ห้องประชุมใหญ่ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร